มาดูพรรคอื่นๆที่เป็นฝ่ายค้านหรือจะบอกว่าไม่ได้เป็นฝ่ายค้านแต่ไม่ได้ร่วมอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้เกาะเกี่ยวกันกับพรรคเพื่อไทยอย่างเช่นพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคแล้วอย่าลืมนะครับว่าท่านเคยเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงเคยเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบก เคยเป็นนักรบสายบูรพาพยัคฆ์ ดูแลพื้นที่ชายแดนฝั่งตะวันออก อยู่ที่ปราจีนบุรีสระแก้วคุมมาหมด คุณผู้ชมครับพลเอกประวิตรท่านโพสต์เอาไว้ว่าพลังประชารัฐเนี่ยห่วงใยสถานการณ์การดำเนินนโยบายความมั่นคงภายใต้การนำของคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงความอ่อนแอขาดประสบการณ์และชั้นเชิงการเจรจาต่อการแก้ปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชา เห็นควรให้นายกรัฐมนตรีประกาศลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและ พลเอกประวิตรบอกว่าผมขอยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องชาวไทยทุกคนทหารทุกนายบนผืนแผ่นดินไทยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภาพทางซ้ายมือก็จะเป็นภาพเก่าที่สมัยพลเอกประวิตรท่านเคยเป็นแม่ทัพคุมฝั่งชายแดนด้านตะวันออกแล้วก็ตอนที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกซึ่งตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ชายแดน
ค่ะ
สงบเงียบมากเลย
ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคนก็คือผู้นำฝ่ายค้านสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิค่ะหัวหน้าพรรคประชาชนแถลงข่าวกับสื่อมวลชนนะคะถึงเรื่องคลิปหลุดที่มันมีออกมาในช่วงขณะนี้ ทางคุณณัฐพงษ์บอกว่า คลิปที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยนะที่สะท้อนถึงภาวะผู้นำที่ล้มเหลว ส่งผลกระทบรุนแรงต่อความเชื่อมั่นของประชาชนรัฐบาลชุดนี้มีปัญหาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วมาแล้วเรียกร้องสามข้อคือให้นายกลาออกทันทีสองคือยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจอนาคตของประเทศสามคือปฏิเสธแนวคิดการใช้อำนาจนอกระบบอย่างเช่นการทำรัฐประหารยืนยันว่าวิธีการนั้นไม่ใช่ทางออกของระบอบประชาธิปไตย
นะครับจากกรณีคลิปเสียงหลุดถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะครับที่คุณแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ทำลายความเชื่อมั่นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่อการบริหารราชการแผ่นดินของคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกไปจนหมดสิ้นแล้ว ข้อเรียกร้องที่เกิดขึ้นเมื่อวานมีความแตกต่างหลากหลายครับนั่นก็คือข้อเรียกร้องที่ให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจในการยุบสภา ข้อเรียกร้องที่สองนะครับก็คือข้อเรียกร้องที่อยากจะให้นายกรัฐมนตรีลาออก ส่วนข้อเรียกร้องที่สามที่อาจจะเลยเถิดไปสักนิดหน่อยนะครับจริงๆก็ถือว่าเลยเถิดไปค่อนข้างมากก็คือการเรียกร้องให้เกิดการใช้อำนาจนอกระบบอย่างเช่นการปฏิวัติรัฐประหารนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันสื่อสารครับว่าการปฏิวัติรัฐประหารไม่ใช่ทางออกแน่นอน นะครับอย่าให้อารมณ์ของสังคมเลยเถิดไปถึงเรื่องนั้น น จาก
กระแสของเกือบทุกพรรคการเมืองตอนนี้เรียกร้องสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะอย่างพรรคไทยสร้างไทยเองก็มีการระบุว่าแพทองธารชินวัตรสมควรจะต้องรับผิดชอบทางการเมืองโดยการลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงถึงจิตสำนึกในหน้าที่ของผู้นำที่ดีรวมทั้งต้องไม่ใช้อำนาจหรือการกระทำใดๆที่กระทบต่อสภาผู้แทนราษฎรหรือหน่วยงานหรือบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องพรรคไทยสร้างไทยขอเรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลสนับสนุน
ครับ อืม
การแสดงความรับผิดชอบโดยเรียกร้องให้นายกลาออกตามที่กล่าวมาข้างต้น
อืม อืม